ではこれより
เอาละครับจากนี้ไปการสอบคัดเลือกจูนินจะเริ่มการประลองครั้งที่เจ็ด
中忍選抜試験だいななかい戦を始めます。木の葉隠れ
อุซึมาคิโบรุโตะจากโคโนฮะงาคุเระ
渦巻きボルト。
โอ้
同じく
นาราชิกาไดอิจากโคโนฮะงาคุเระเช่นกัน
この葉隠れ奈良鹿大。両者
ทั้งสองคนเตรียมพร้อมแล้วนะครับ
準備はいいですね。それでは
ถ้าอย่างนั้น
始め。
เริ่มได้
戦闘開始。
คนขี้น่ารำคาญอย่างนายไม่คิดเลยนะว่าจะชนะมาถึงรอบนี้ จูนินถ้าเป็นไม่ไหวจะไม่เป็นก็ได้อยู่หรอก แต่ถ้าอู้แม่จะโกรธเอานะสิหมอนี่ไม่เปลี่ยนเลย พอเป็นการต่อสู้แล้วแข็งแกร่งชะมัด หมอนี่สมกับที่พ่อแม่มีความสามารถ เซนดีชะมัด หมอนี่อันตรายแฮะ หมอนี่อันตราย นายแข็งแกร่งขนาดนี้เลยเหรอ อ่า ไม่สิ เรื่องที่แข็งแกร่งน่ะไม่ผิดหรอก แต่รู้สึกแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ เอาแล้วนะ ไม่โดน เอาแล้วนะ ว้าวอีกแล้ว เอาแล้วนะ โอเวอร์วินได จะจัดการแล้วนะ อย่า อาจจะแย่กับชิคาไดอิ แต่ขอจัดการให้มันจบๆไปทั้งแบบนี้เลยละกัน
やった。
สำเร็จ
父ちゃん、
พ่อตกใจในความแข็งแกร่งของผมละสิ
俺の強さにびっくりしただろ。
ช่วยไม่ได้
参った。ギブアップ。
ยอมแพ้แล้วกัน
よっしゃ。
เยี่ยมเลย
勝者
ผู้ชนะคือ
この葉隠れ
อุซึมากิโบรุโตะจากโคโรฮะงาคุเระ
渦巻ボルト。
やった
สำเร็จสำเร็จแล้ว
やったってばさ。父ちゃん、
พ่อ
次もバッチリ勝ってみせるってばさ。
แฮ่ รอบต่อไปก็จะชนะอย่างราบคาบให้ดู
どういうことだ。
นี่มันเรื่องอะไร
こ、
นะ
これは。
นี่มัน
この試験では使用禁止のはずだ。
ในการสอบครั้งนี้ถูกห้ามใช้นี่นา
リー、
ลี
渦巻きボルトは失格だ。
อุซึมากิโบรุโตะถูกตัดสิทธิ์ช่วยแก้ชื่อผู้ชนะเป็นนาราชิกาไดอิให้ด้วย
勝者は奈良鹿大と訂正してくれ。
渦巻きボルト、
อุซึมากิโบรุโตะถูกตัดสิทธิ์เพราะฝ่าฝืนกฎใช้อุปกรณ์นินจาต้องห้าม
使用禁止忍具の違反により失格。
お前は忍者失格だ。
ลูกน่ะขาดคุณสมบัตินินจา
行くぞ。
ไปกันได้แล้ว
今は試験中、
ตอนนี้อยู่ระหว่างสอบเอาไว้ค่อยไปสั่งสอนกันทีหลังแล้วกัน
説教は後だ。
後で
สั่งสอน
説教。
ทีหลัง
父ちゃんに
พ่อน่ะ
本当にそんな時間があんのかよ。
มีเวลาทำอะไรแบบนั้นได้จริงๆหรอ
ちゃんと説教されてたら
ถ้าพ่อคอยสั่งสอนผมแล้วก็
今
ตอนนี้
今こんな状況にはなってねえってばさ。
ตอนนี้คงไม่ต้องตกอยู่ในสภาพแบบนี้หรอก
そうなんですよ。
นั่นสิครับ
片助。
คาตาสึเกะ
ボルト君が優勝できなくて、
โบรุโตะคุงไม่สามารถชนะเลิศได้
私も誠に残念ですよ、
ผมเองก็รู้สึกเสียดายเป็นอย่างยิ่งครับรุ่นที่เจ็ด
七代目。本当は優勝してから発表しようと思っていたんですが。
ที่จริงผมกะว่าจะประกาศหลังจากเขาชนะเลิศแท้ๆเชียว
お集まりの皆様、
ทุกท่านที่มารวมตัวกัน
このボルト君が使っていた科学忍具。
อุปกรณ์นินจาวิทยาศาสตร์ที่โบรุโตะคุงคนนี้ใช้
失格にはなりましたが、
แม้จะทำให้เขาต้องเสียสิทธิ์ไปก็ตามแต่ที่เขามาได้ถึงขนาดนี้ก็เพราะอุปกรณ์นินจาวิทยาศาสตร์
ここまで彼を導いたのは間違いなく科学忍具あってのもの。
片助。
คาตาสึเกะ
そこでごかげさま、
ท่านฮาคาเงะและท่านทั้งหลาย
風とも皆々様に
ท่านคงจะได้เห็นถึงความวิเศษของอุปกรณ์นินจาวิทยาศาสตร์อันยอดเยี่ยมนี้แล้ว
この素晴らしい科学忍具の。
みんな
ทุกคนหนีไป
逃げろ。
ไม่เป็นไรใช่ไหม
もう一人。
มีอีกคน
てめえら
พวกแก
何者だ。
เป็นใคร
でかいやつが大筒木金色。
เจ้าตัวใหญ่นั่นคือโอซึซึกิ คินชิกิ
そしてもう一人が
ส่วนอีกคนหนึ่ง
大筒木桃式だ。
โอซึซึกิโมโมชิกิ
巻物の暗号が解けたのか。
ไขรหัสลับในคัมภีร์ได้แล้วเหรอ
ああ、
เออเพิ่งได้เมื่อกี้นี้แหละ
ついさっきな。奴らについても記されてあった。
มีเรื่องเกี่ยวกับเจ้าพวกนั้นเขียนเอาไว้ด้วย
狙いは
เป้าหมายคือ
分散したチャクラの実、
ผลจักระที่ถูกแบ่งแยกออกไป
つまり
หรือก็คือ
お前の中の美獣だ。
สัตว์หางที่อยู่ในตัวนาย
かぐやが残した巻物には、
คัมภีร์ที่คางูยะเหลือทิ้งไว้เขียนไว้ว่าเจ้าพวกนั้นจะมาแย่งเอาผลจักระไป
奴らがチャクラの実を奪いに来ることが記されている。かぐやが白鉄の兵を集めていたのも
ที่คางูยะรวบรวมทหารเซสึขาวก็เพื่อเอาไว้รับมือเจ้าพวกนั้น
それに対応するため。
かぐやといい、
คางูยะอีกแล้ว
その身をどうするんだ。
จะเอาผลจักระนั่นไปทำอะไร
タンを錬成するらしい。
รู้สึกจะเอาไปผสมเพื่อทำยานะ
さよう。
ถูกต้อง
これさえあれば不老長寿、
หากมีสิ่งนี้จะทำให้ไม่แก่ไม่ตายมีพลังสุดอัศจรรย์พันลึก
怪力乱心、思う。
สามารถทำทุกสิ่งได้ดังใจ
睨みつけておるは
<laughs> ถึงกับกล้าจ้องข้าเชียวหรือเป็นแค่สิ่งมีชีวิตชั้นต่ำแท้ๆ
下等生物の分際だ。
どうなさいます？
จะทำเช่นไรครับ
衣を汚したくはなかった。
ไม่อยากให้เสื้อผ้าเลอะเทอะสักเท่าไหร่แต่เอาเหอะ
まあいい。たまには体を動かすのも悪く。
นานๆทียืดเส้นยืดสายบ้างก็ไม่เลว
喜べ下等生物。
จงยินดีเสียเหอะ เจ้าพวกสิ่งมีชีวิตชั้นต่ำ
我の手により
ที่พวกเจ้า
葬られることをな。
จะถูกฆ่าคนนี้ปิดชีพ
サスケ。
ซาสึเกะ
ああ。
เออ
かぐやの城でお前を襲った奴があいつらか。
คนที่เล่นงานนายที่ปราสาทคาริยะก็คือเจ้าพวกนี้เองเหรอ
戦闘力はかなりのものだ。
กำลังรบของมันค่อนข้างมากอย่าประมาทล่ะ
気を抜くな。
กระสุนกงจักรประกายแสงไม่โดน ชายผู้มีเนตรสังสาระข้าจะชำระแค้นเจ้าให้เขาที่หักไปที่นี่ละ หมอนี่ดูภายนอกไม่ออกเลยแฮะว่าจะเป็นพวกแค้นฝังลึก พวกที่อยู่ในสนามสอบเป็นยังไงบ้างนารูโตะ หนีกันไปเกือบหมดแล้ว ยื้อเอาไว้ให้ได้อีกหน่อยก็พอ วิชาเซียนสุดยอดดาวกระจายกงจักรสัตว์หาง ดาวกระจายกงจักรสัตว์หางแท้จริงไม่โดน ดาวกระจายกงจักรสัตว์หางแท้จริงไม่โดนอีกแล้ว และก็ไม่โดนอีก ดาวกระจายกงจักรสัตว์หางแท้จริงโดนแล้วลุยกันเลยคุรามะ อย่า
かぐやん時みてえに
ฉันกับซาสึเกะจะหยุดพวกแกให้เหมือนกับตอนคางูยะเลย
俺とサスケでお前らを止める。俺とサスケ相手にここまで
รับมือทั้งฉันกับซาสึเกะได้ขนาดนี้เจ้าพวกนี้เก่งเอาเรื่องเลย
とんでもねえやつらだ。
สุดยอด ทรหดจริงนะ เออ
ならばこうしよう。
ถ้าเช่นนั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ยังไงก็ต้องเตรียมแปลงเพาะพันธุ์ให้เข้าที่เข้าทางอยู่แล้วนี่นะ
どうせこの苗木、きれいに整え直さねばならん。狐、
จิ้งจอกเอ๋ยเจ้าอย่าตายไปเสียล่ะ
お前は死ぬな。
ซาสึเกะ
あと頼む。
ที่เหลือฝากด้วย เข้าใจแล้ว
行くぞ、
ไปแล้วนะคุรามะ
黙ってね。
ฝีมือคงไม่ได้ทื่อไปแล้วใช่ไหม ลุยแล้วนะนารูโตะ พ่อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับคลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคนสวัสดีครับ